ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาอ่ะพี่
เอาอะไร
เอาไอ้นี่ใส่หัว นี่ไปมองต่ำมา
เนไปมองต่ำมา
เราเล่นครับน้องผม
คันมีนมหนูกับสิใส่อยู่นะคะพี่น้องหนูบ่มีนม
อะไรนะ
หนูไม่มีนม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เต้านมใดก็ดูดได้แค่หัวนมค่ะภาพ
อะไรเนี่ยเอาไปใส่
มันจะเกี่ยว
ซื้อให้แล้วไม่เอามาใส่
อยู่กรุงเทพ
ไม่สำคัญเลย
เดี๋ยวกลับไปเอาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจองตั๋วก่อนนะคะ
เอาอ่ะพี่
เอาอะไร
เอาไอ้นี่ใส่หัว หน้าอยู่คล้ายๆเลย
พี่เน่มาไก่หนูนะคะพี่เน่มักหนูนะคะทุกคน พี่เน่มาไก่หนูนะคะ ว้าว ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
เราไม่ผิด